สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนาย Tomjoke นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีวิธีการทำปีกไก่ทอดกระเทียมพริกไทยมาฝากกันนะครับเป็นเมนูโปรดของลูกเลยนะครับเผื่อใครอยากทำให้ลูกๆนะครับก็เอาสูตรง่ายๆมาแบ่งปันกันเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย มาดูที่ส่วนผสมกันก่อนนะครับอันดับแรกก็จะเป็นปีกไก่กลางนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนจะเขียนให้ด้านล่างนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผงปรุงรสไก่ครับ พริกไทยป่น กระเทียมโขลกครับ น้ำปลานะครับแล้วก็แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปอันนี้คือโกกิอะไรนะครัวปรุงทิพย์คนอแล้วแต่ใครสะดวกใช้อันไหนนะครับ แล้วก็น้ำเย็นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มหมักไก่กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักไก่กันเลยนะครับอันดับแรกก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยปีกไก่กลางนะครับใครจะเปลี่ยนเป็นปีกบนหรือว่าส่วนอื่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดสะโพกก็อร่อยเอามาสับเป็นชิ้นๆนะครับ กระเทียมครับ อันนี้เป็นผงปรุงรสนะครับ พริกไทย สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสไปแล้วรสมันจะกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้ำปลาครับน้ำปลาดีๆจะหอมนิดนึงน้ำปลาแท้นะครับแล้วก็น้ำสะอาด โอเคคราวนี้นะครับเราก็คลุกเคล้านวดให้ทุกอย่างเข้ากันครับโจ๊กใส่น้ำสะอาดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่แป้งที่หลังนะครับมันจะได้เป็นครีมเกาะกับตัวปีกไก่นะครับ วันนี้ทำน้อยๆนะครับคือไม่ได้ทำมากเพราะว่าทำเผื่อลูกชายด้วยนะครับจริงๆทำให้ลูกชายทานก็เลยไหนๆก็ทำแล้วก็แบ่งสูตรเพื่อนๆเผื่ออยากทำครับ อ่ะคราวนี้เราก็หมักเอาไว้นะครับอย่างน้อยสักสิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีก็ได้ครับก็จะเริ่มเข้าเนื้อแล้วปีกไก่มันชิ้นเล็กแล้วก็มันมีหัวเปิดท้ายเปิดแบบนี้นะครับมันซึมเข้าค่อนข้างง่ายอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาใส่แป้งแล้วก็พร้อมทอดกันอีกทีนึงครับ อ่าตอนนี้โจ๊กหมักมาครบเวลาแล้วนะครับประมาณสามสิบนาทีโจ๊กก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ คราวนี้นะครับก็คลุกเคล้า ให้มันเข้ากันดีนะครับตัวนี้แป้งจะไม่หนามากจะเป็นแค่ครีมครีมเกาะอยู่กับที่ปีกนะครับเพราะว่าแป้งจะค่อนข้างบางเราตั้งใจจะทอดให้มันเป็นแป้งบางๆนะครับเพราะว่าเวลาเราทอดให้เด็กๆหรือว่าให้ลูกทานอย่างเงี้ยเวลาเราทำแป้งที่มันหนืดเกินไปเนี่ยแป้งมันจะเป็นแข็งๆนะครับเวลาทอดไปบางคนเขาไม่ทานอย่างลูกลูกโจ๊กเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบทานแป้งทอดกรอบที่มันแข็งๆฉะนั้นก็จะทำแบบบางๆนิดนึงนะครับ อ่า ได้ออกมาสังเกตนะครับมันจะเป็นครีมครีมน้ำๆแบบนี้เวลาทอดเราก็คลุกๆสักนิดนึงนะครับแล้วก็เอาลงทอดเลย แป้งมันจะบางๆแค่เคลือบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันครับรอน้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวลงทอดกันครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้เราตั้งมาจนน้ำมันร้อนเรียบร้อยแล้วก็จะนำปีกไก่ที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับลงไปทอดนะครับ โจ๊กก็จะใส่ไปทีละชิ้นแบบนี้เลย เพื่อที่เราจะได้คลุกแป้งไปอีกรอบนึงด้วยนะครับ น้ำมันร้อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมันนะครับ มันจะได้ลื่นๆไม่ติดกระทะมากนะ โอเค คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งในน้ำมันแบบนี้ไปสักครู่หนึ่งก่อนรอจนอ่ารอบๆปีกไก่เนี่ยเขาเริ่มเซตตัวก่อนเราค่อยเซาะข้างล่างนะครับ อ่าตอนนี้นะครับด้านล่างเนี่ยเขาจะเริ่มเซตตัวแล้วเราก็เอาตะหลิวนะครับซ้อนๆสักนิดนึง เนี่ยฮะสังเกตดูนะครับ มันจะไม่ติดกระทะนะครับ อย่างที่โจ๊กบอกเมื่อสักครู่ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับก่อนใส่น้ำมันพอกระทะมันร้อนเนี่ยใส่เลยลงไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดกระทะ อันนี้มันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ คราวนี้นะครับเราจะทอดไฟกลางน้ำมันร้อนๆแบบนี้ไปจนกว่าปีกไก่จะสุกนะครับ นี่นะครับตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วปีกไก่สุกแล้วนะครับตรงนี้เราจะเร่งไฟแรงสักนิดนึงเพื่อให้สีของปีกไก่ทอดเราเนี่ย อ่ามันเหลืองหอมน่าทานกว่านี้นะครับ แล้วก็ช่วยไล่น้ำมันด้วยแล้วเราจะตักตอนที่น้ำมันเดือดๆนะครับ อ่าตอนนี้นะครับจกเร่งไฟมาจนมันเหลือง ตามที่เราต้องการแล้วนะครับน้ำมันเดือดๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะตักมาให้มันสะเด็ดน้ำมันสักครู่หนึ่งนะครับใช้กระชอนหรือใครมีกระบวยที่เป็นตะแกรงก็จะง่ายสะดวกนะครับถ้าใครไม่มีก็ ตักไปใส่กระดาษซับมันก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดเลยครับแต่โจ๊กจะใช้กระชอนแบบนี้มันง่าย ตักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งเอาไว้เลยมันก็จะสะเด็ดน้ำมันของมันเองนะครับ นี่ หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็รอเย็นนะครับสีจะเข้มขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปีกไก่ทอดกระเทียมพริกไทยง่ายๆสูตรนี้นะครับเราจะไม่ใส่กระเทียมเยอะแล้วก็ไม่ใส่พริกไทยเยอะเพราะว่าตั้งใจทำให้ลูกชายนะครับใครตั้งใจทำให้เด็กๆเนี่ยก็ลดกระเทียมพริกไทยลงไปนะครับ อ่า มันเป็นปีกไก่ง่ายๆแต่โจ๊กบอกทริคของการผสมแป้งง่ายๆนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ใครทราบแล้วอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถือว่าดูเป็นความบันเทิงไปแต่ใครยังไม่ทราบก็ลองนำทริคนี้ไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับแบบละเอียดนะครับสามารถเอาไปทำได้เลยใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้โจ๊กด้วยนะครับใครอยากให้เพื่อนทำเมนูนี้ก็แชร์ไปบอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ